สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาอยู่ที่สำนักอ่าเพิ่นอาจารย์ต้อมนะครับอ่ะค่ะเข้ามาแล้วก็สิมาติดตามต่อคืองวดก่อนอาจารย์ต้อมเพิ่นก็เคยบอกเอาไว้นะครับเนาะว่าอ่าพ่อไสวก็ลงอยู่นะครับเด้อมือไปรอพระที่วัดป่าสามัคคีธรรมเนาะครับเนาะเลขทะเบียนรถบรรทุก ที่นำอ่าบอกรอพระมาพ่อไสวก็ลงให้ตั้งสองคลิปนะครับเด้อสามห้าเจ็ดนะครับเนาะก็เข้าเต็มเต็มๆนะมือวันรอพระมือนั้นก็มีพ่อไสวไปลงอ่าตั้งสองคลิปสามคลิปนะครับเนาะกับเลขทูบอีกแปดสามสามครับ FC อ่ากะ FC ที่ติดตามคลิปพ่อไสวก็สิได้กันทุกคนอยู่นะครับเนาะเอาบัดนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อมื้อนี้เฮาสิไปอ่าฟังอาจารย์ต้อมว่าเพิ่นฝันได้ตัวใดเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วครับ FC ครับอืม FC เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนี่นะครับเด้ออ่าอยู่ที่สำนักอาจารย์ต้อมเนาะครับเนาะเฮาสิไปฟังอาจารย์เว้าสู่ฟัง ว่าเพิ่นสิมีแนวทางให้ตัวใดหลังจากเพิ่นไปทำพิธีบวงสรวงมาสองวัดนะครับเด้อพร้อมๆกันคือวัดอ่าเวียงหนองตาลนะครับเนาะแล้วก็วัดปทุมวันอีกที่หนึ่งครับ FC อ่าอ่าเพิ่นไปอ่าทำบุญทำกุศลมาแล้วเพิ่นสิมีอ่าบุญอีหยังแจกให้เฮาอ่า FC ครับเพิ่นสิให้เฮาอันใดนำแน่เนาะครับ FC ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์ต้อมค่ะ
สวัสดีครับ
มันมีแค่ของต้นรัก
มังหันกะเลขอาจารย์ต้อมมันไปเข้าอันรถขนพระเนาะ
อืม รถขนพระที่วัดเอ่อสว่างธรรมบันดาล
อืม
อืมก็เลย เอ่อที่พ่อสอยก็ได้ลงไว้ให้
พ่อไสวลงอยู่เนาะ
อ่าแล้วกับเลขธูปอีกแม่นบ่
เลขทูบน้องเบล
ที่เป็นลายเพลงนะ
นำตัวน้องเบลติ
อืมแปดสาม
อืม
สามกับแปดแปด
อืม
วนกลับไปกลับมาก็ได้เพลงเดิมก็ได้
สามบ่ ค่ะ เมื่อนี้ก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายค่ะ อาจารย์ต้อมมันฝันดีบ่ค่ะ หรือว่ามีแนวทางแบบใดบ่ค่ะ
บ่ฝัน แต่ว่าหั้นมีผู้เพิ่นฝันเกี่ยวนะ
อืม โอ้
เพิ่นเลยโทรมาถามว่า
วนเพลงเดิม
อาจารย์ได้เลขตัวใดว่าซั้น
อืม
ก็เลยว่าได้แปดห้า
อืม
แปดหาตัวเดียว
แปดห้าตัวเดียว ซื้อไว้ล่างอย่างเดียวว่าซั้น
โอ้แปดหาล่างอย่างเดียวพุ่นเด้ครับ
เลาบ่เคยฝันเห็นเลา เลาเลยโทรมาถาม ฝันเห็นอาจารย์สองมื้อสามมื้อแล้วว่าซั้น
อืม
เลยว่า อั่น มีเลขตัวใดซั้น ให้ข้อยก็ ข้อยสิซื้อ อั่น แปดห้าซั้นดอก
อืม
แปดห้า
แม่น
ตัวเดียวบ่คะ
คืนก็ได้แปดแปด ฝันเห็นยายเฒ่าตาย
โอ
เลาอายุแปดสิบแปดปีนี้
้ ผู้เฒ่าตาย
อืม
อืม
แปดแปด
อืม
อายุเพิ่นน่ะบ่ครับ
ๆ อายุ 88 ปี
แม่น
ยายเฒ่าครับเนาะ
แปดเจ็ดแปดแปดนี่แหละ
อืม อืม
จักเต็มบ่เต็มนะ
อืม
อายุเลาน่ะ แต่ว่ามันสิย่างเข้าแปดสิบแปดปี
อืม
อืม
แปดสิบแปดปี คันบ่แปดสิบแปดก็สิบแปดสิบเจ็ดเนาะคันว่าย่างเนาะ
แปดเจ็ดไป แม่น
อืม
มีส่ำนี้ล่ะ
อืม
เลข
แต่ แต่ตั้งแต่อาจารย์ไป
แต่ไปเสี่ยงไว้แล้ว
อั่น ครับ
เสี่ยงไว้แล้วแปดห้านี่
อืม เสี่ยงไว้เรียบร้อยแล้วอืม
เอา ลง ลงอย่างเดียว
อืม
อืม
เทิงเทิงบ่ซื้อ ซื้อ ซื้อลงอย่างเดียว
อืม
อยู่โรงแรมอย่างเดียว
อืม
บนบ่ต้อง
บนบ่ซื้อจักตัว
อ้าว
อืม
บ่บุญบ่ซื้อ
อืม นี่ล่ะผู้ใจเดียวรัก
แปดห้ากับแปดแปด
อือ ๆ
แม่น
อืมค่ะ สองตัวก็ซื้อบ่ยากเด้อค่ะ FC
บ่กลับพร้อม
อืม
บ่กลับพร้อม
แม่น สั่งหลักร้อยเลย ก็มีความฝันส่ำนั้นแหละ
อืม
ก็บ่ บ่ค่อยได้ฝันนะ บ่ค่อยได้ฝัน
อืม
นอนก็นอนหลับไปซื่อบ่ค่อยฝัน
อืมค่ะ
นอนหลับนอนหลับฝันดี
แม่น
อืม นอนดีบ่มีฝัน
แต่เมื่อคืนน่ะฝันเห็นยายตาย
โอ
ยาย้เฒ่าอยู่ในบ้าน
บ่แม่นแม่นติบ่ล่ะ
อืม
โอ้
บัดนี้ฮึ
ยายเฒ่า
อายุเลาแปดสิบเจ็ด
แปด
สิย่างแปดสิบแปด
อ๋อค่ะ เอาเพิ่มแปดเจ็ดอีกสักตัวแน่เนาะค่ะ
อืม
ฝันเห็น
แปดสิบเจ็ดเออกันไว้ตัว
กันไว้
มัน
อืม
เพราะว่าเพิ่นอายุบ่ทันเต็ม
เออ เลขมันนี่มักมีตัวกันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ FC ก็กลับเอาเด้อแต่อาจารย์ต้องเพิ่นบ่กลับเด้
ครับ เพิ่นเอาตัวเดียว
ค่ะ
โดด ๆ เลยฟันธง
ตัวเดียวถูกก็ถูก บ่ถูกก็บ่นั่นนะ
อืม
บ่มีงบหลาย หว่าง อั่น
อืม
พ่อเลาเข้าซุงวดเดะ แต่
อืม
อืม
ว่า อั่น เขามาขืนเลาตลอด
โอ
อืม
เลาเอา
้
สิเอาหลังคาให้แล้วเลยนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
คือล้างก็คือล้างอย่างเดียวเลาซื้อนะ
อืม ค่ะ
อืม ๆ ๆ
นั่นล่ะ ว่างหั้นห้าสิบตัวเนาะ เลาสั่ง
อืม
ครับ
อืม
มันก็ออกของเลาอีหลี
เออ แม่นอีหลีเดะเนาะ
คันถูกนี่ก็แล้วเลยหลังคา
โอ้
อืม
งวดนี้เพื่อนได้ยังครับอาจารย์
งวดนี้เลา นั่นล่ะเลขรถนั่น สาม เจ็ดเก้านั่นล่ะกลับเอาเลาว่าเราซื้อ
สามเจ็ดเก้า
อืม
สามเจ็ดห้าอิหยังนี่ล่ะ
อืม
เลาเพิ่มขึ้นมา
อืม
อ๋อ
โอ้ ของคุณพ่อเนาะค่ะ
อืม
แม่น
ที่จะเขียนไว้บนไอเขียนต้นไม้เนาะ
เขียนใส่ต้นไม้เพิ่
เออเลา
เออเลามักสิเขียนไว้ต้นไม้
นเป็นพ่ออาจารย์ต้อมเนาะ
เพราะว่าเลาสิบ่อั่น บ่ให้สัมภาษณ์
แม่น เลาบ่ บ่ บ่สัมภาษณ์
อืม สามเจ็ดเก้าบ่ค่ะ
ของพ่อตัวไหน
ของคุณพ่อ
พ่อของพ่อตัวไหน
แม่น 375
ฮะ สามเจ็ดเก้ากับสามเจ็ดห้าแม่นบ่
อือ
อือ
แม่นบ่
พ่อตัวไหน
ประมาณสาม
เดี๋ยวให้โอปอไปถาม
อืม
ถามเลาเบิ่งใหม่
ถามเบิ่งดูโอปอ
เจ็ดสามกับห้าเก้าเลขพ่อ
โอ้
73 กับ 59
เลขพ่อ
เจ็ดสามห้าเก้า
อืม
พ่อ
พ่ออาจารย์
อาจารย์ต้อม อันสู้รอบแต่เขาสู้รอบเนาะ
แต่มันอั้นเบิดแล้ว เออ อั้นซุรอบ งวดว่างหนึ่งเลาก็
ตัวใดก็
ถูกแต่ว่ามันซื้อบ่ได้
เจ็ดสามกับห้าเก้า
เจ็ดสามก็หาเก้านาน
เจ็ด สาม ห้าเก้า
ถูกใจอาจารย์แด่บัดนี้
อืม
อาจารย์แด่ก็ดึงลอตเตอรี่ได้สามเจ็ดบ่
แม่น
สามเจ็ดเก้าก็ซื้อไว้แล้ว
อืม
อืมอาจารย์ซื้อสามเจ็ดเก้าไว้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว สามเจ็ดเก้า งวดก่อนน่ะนำเบิดเลย
โอ้ 379
เบิด
นำ
งวดวันนำใส่คักเลย
แม่น
อ่าแล้วสังฆาราคานี่แล้วเลย
นั่นแหล้ว งวดนี้ก็สิกะว่าคันได้ก็หลักแสนขึ้น
อืม
คันมันออกตัวนั้น
อืม
ค่ะศาลานี่เป็นศาลา
ศาลาปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม ค่ะ ขาดขาดสิคือว่ามุงหลังคาแม่นบ่ค่ะที่เราจะเฮ็ดขั้นตอนนี้เออ
แม่น แม่น เดี๋ยวมุงหลังคาแล้วก็เทพื้น
คันว่าขาดก็ขาดหลาย ค่ะ
อืม
มุงหลังคากับเทพื้นเด้อค่ะ FC
ว่าเขาเจ้าถูกนำเขาเจ้าก็บ่หลายจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็
อืม
อืมแม่นอยู่
อืม
มาผู้ละร้อยสองร้อยจั่งซี้นะ เราก็สะสมไป
อืม
อืม
ไว้ซื้อ
อืม
ค่ะ
ซื้อปูนคิวละสองพัน
ครับ อืม
ตอนนี้เพิ่นตั้งไว้สิบคิว เดี๋ยวนี้บริจาคมาได้ ได้แปดคิว
อืม
อืมก็
เหลืออีกสองคิวก็สิปิด
ยัง ยังสองคิวเนาะค่ะเนาะ
10 คิวหรืออีก
เออ
2 คิว
ครับ
อืม
ค่ะ
2 คิวก็เหลืออีกประมาณ 4,000 เนาะ
ครับ
ค่ะก็ติดต่อทางแอดมินก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม ครับอา
แม่นติดต่อแอดมินเลย
บางทีอาจารย์เพิ่นยากเพิ่นก็บ่ได้รับเนาะ
เออ
โทรมาบ่ได้รับดอก
แม่นๆ
ลางเทื่อแขกก็มาเราก็
แขกมันหลายเนาะ
เออ
คุย
ค่ะเนาะ
อืม
แม่น เพิ่นก็เชิญไปหม้องนั้นหม้องนี้ ไปบวงสรวงอยู่บ้าน
ครับอืม
อื
ส่วนตัวแหน่ ไปหม้อ
เออ
มค่ะ
งนั้นหม้องนี้จั่งซี้นะ
คือว่า แต่ว่าตอนนี้ก็มี มีอิหยังก็มีพระบ่
มี อั่น เออพระ
พระคุณ
มี
หั้นล่ะอือ
เจ้า
พระคุณเจ้าเนาะเพิ่นก็มาพัก
เออพระคุณเจ้า พ
เพิ่นมา
มาปฏิบัติธรรมอยู่
อืม
แม่นมา
เรื่อยๆเนาะค่ะ
อืม
มาเรื่อยเรื่อย
อืม
ค่ะเอาบัด
มาเป็นชุดเป็นชุด
เออ เพิ่นก็มาร่วม อยากร่วมสร้างนำ
ค่ะ
ครับมา
บ่ซื่อ อือเพิ่นก็
มาเฮ็ดมาสร้างช่วย
เออหาช่วยกัน
ค่ะ
อ่า คำว่าสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย มัน ถ้า ถ้าเจ้าสำนักหรือว่าผู้ดูแลน่ะ มีงบหรือว่ามีปัจจัยที่สิ
อืม
ดูแลพระภิกษุสงฆ์ได้น่ะ
อืม
เพิ่นก็สามารถอยู่นำเราได้
อยู่นำได้คือกันอืม
แม่นครับ เพราะว่ามันเป็นสถา คันว่าสถานปฏิบัติธรรมมันก็อยู่ได้
เออ เพราะว่าต้อนรับเบิด บ่ว่าผู้ใดที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนาะ
แม่น ครับ
อืมสายบุญต่างๆอ่าอยากมาร่วมบุญร่วมกุศลก็อ่าที่ผ่านมาทางแอดมินก็ได้เพราะว่าอาจารย์ต้อมเพิ่นก็บ่มีเวลาครับ FC ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมติดต่อมาทางแอดมินเลยครับ
ก็ เห็นบัดนี้อันเห็นอาจารย์เพิ่นรอพาเพิ่นจะไปถวายวัดใดค่ะ
จะถวายวัดปทุมห้าสิบองค์
โอ้ ตอนนี้ได้จักองค์ละค่ะ
ป๊าดโธ่
ตอนนี้รออยู่นี่สิให้ได้ยี่สิบองค์
โอ
แต่ว่าอยู่พู้นนี่
อืม
้
ได้
ค่ะ
ก็สิก็สิครบแล้วล่ะเกือบสิคร้บแล้ว
โอๆ
อ่า
อืม
อืม
ผู้ใดอยากสิร่วมเป็นปูนเป็นทรายก็ติดต่อแอดมินได้
ค่ะ
อืมครับ
อ่าบริ
เอา
อืม
จาคได้ อ่า
อืม
ก็มี FC
อืม
ถวายปัจจัยมา
อืม
หนึ่งพันบาทเนาะค่ะ มาร่วมรอพระ
อืม อืม
ครับ
จำนวนห้าสิบองค์เนาะ
จำนวน 50
ห้าสิบองค์
ค่ะ
องค์
แม่น
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณยี่สิบ
ได้ส อือ
หลังปีใหม่แล้วก็สิ
อืม
ไปถวายเพิ่น
โอ
อืม
้หลังปีใหม่
เอารถ หกล้อมาแก่เลย
โอ
โอ้
ครับอืมๆๆอืม
ค่ะ
ช่วงนี้ก็
องค์องค์หนึ่งนี่เท่าใดค่ะ หรือว่าแล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ครับเป็นห้าบาทสิบบาทสามารถ
โอ
อืม
สามารถร่ว้มวาระบุญได้
ค่ะ
อืม
เออ เอามารวมกันก็เป็นเป็นองค์คือกัน
ร่วม ค่ะ
เราก็สามารถ
ครับๆอืม
อ่า ทำบุญได้คือกัน
อืม
ค่ะ
อานิสงส์ได้ส่ำกัน
อ
อืม
อ่า บ่ว่าสิห้าบาทสิบบาทซาวบาท
ืม
เพราะ เพราะว่าเราจิตใจเราอ่า
ถ้าจิตใจใน
ค่ะ
อ่า บุญอันเดียวกัน
อืม
วาระบุญอันเดียวกัน ได้ส่ำกัน
เปรียบเพิ่นว่าเพียงแต่เอ่ยวาจาบุญนั้นก็เกิดเพิ่นว่า ขอให้ว่าให้เราทำบุญนั้นแฮ่งหลายเพิ่นว่าเนาะ
แม่น แม่น
ครับ อืม อืมบัดนี้ก็สิได้ร่วมบุญนำอาจารย์นำตั่วคันเว้าจั่งซี้แล้วตั้งใจแล้วเด้บัดนี้
ห้าบาทสิบบาทได้ครับ
อืม
ห้าบาทสิบบาทได้เนาะค่ะเนาะ
เออร่วมเป็นทราย เป็นทรายเป็นปูนได้
อืม
เพิ่นก็รวม รวบรวมกันก็
สิได้อั่นอืม
สั่งมาจั่งซี้นะ เออ สั่งมาเพิ่นก็ มันก็เป็นในวาระบุญเดียวกันคือเก่าอานิสงส์ได้ส่ำกันเบิด
ครับอืม แม่นแม่นครับ
ครับอยู่ที่เราสิ อ่า ศรัทธา ความศรัทธาของเรา
อืม
อืม ก็คือที่จั่งบอกไว้ก่อนล่ะ คือองค์หนึ่งน่ะมันสิองค์น้อยองค์ใหญ่ก็ช่าง
อืม
อืม คือห้าหนึ่ง อ่า องค์หนึ่งได้ห้า ห้ากัปเนาะ
อืมแม่น
ค่ะ
อืม แต่ละกัปนี่ละนับ นับ
อืม มันเป็นกับเป็นกันเนาะ
ปริมาตร
มัน
ประมาณบ่ได้
ครับ
ว่า ว่าลักษณะนั้น
ค่ะ ทางแอดมินก็สิได้ร่วมบุญนำอาจารย์อยู่ดอก
ได้อานิสงส์หลาย
อืม
ค่ะ รอพระเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ ตามกำลังศรัทธาทางแอดมินก็บ่ได้มีทรัพย์หลายคือ
อ่า เฮ็ดเลย
อืม
กันค่ะ
ครับมันมันเป็นอานิสงส์หนุนเราตั่ว
ครับก็ก็ต้อง
ค่ะ
เป็นอานิสงส์หนุนดวงเรา เกิดเราตก อ่า ปีบ่ดี ตก
อืม
ปีคอขาด
อืม
ตกปีหายนะจั่งซี้
อื
เออตก
อืม
ม
วันจมวัน อ่า วินาศจั่งซี้
อืม
เอ้อ มันก็สามารถ
อืม
หนุนเราได้
อืม
แม่น
ครับ
เป็นการหนุนดวงบางคนก็ดวง
หนุนดวงเรา
ชงดวงบ่ดี
อืม
สิแก้ดวงแบบใด
แม่น
ก็คืออาจารย์ต้อมเพิ่นแนะนำให้แก้
นั่น
อืม
ง่ายๆ คือว่าถ้าหล่อพระเนาะค่ะอานิสงส์แรง
อืม แม่นหล่อพระอานิสงส์หลายสูงพร้อม้
โอ ค่ะเป็นการเสริมดวงเด้อค่ะ FC
ครับ แม่น อานิสงส์เรา ปีใหม่จั่งซี้ เราสิ เราสิเสริมดวงใส่ปีใหม่จั่งซี้
อืม
อ่า เราก็ร่วมมาเลยสิบบาทยี่สิบ
อืม
โอ
บาทเพิ่นบ่ได้ว่า
อื้ม
ค่ะ
ครับ
เอา
อ่า
10 บาท 20 บาทก็ได้เด้อค่ะ
บาดนี้ก็เว้า เว้าแล้วพอไว้ก็เฮ็ดก่อนหมู่เด้อครับ เด้อ
โอ้
เอ
เฮ็ดก่อนหมู่
เศรษฐี
อสาธุ
เลยครับอื้อหือ
สิได้เงิน สิเป็นเศรษฐีก่อน
สิที่ เงินล้าน
เออเป็น
หมู่
เด้ครับ
เศรษฐี
เออมีเท่าไหร่จกใส่เบิดเลยอยู่ในกระเป๋านี่ครับ FC ครับ
ค่ะ
คำว่าจักรพรรดิเนี่ย กินบ่บกจกบ่พองเพิ่นว่า
อืมอืม
ค่ะ
นี่แหละ
เป็นดวง
ไปหม้องใดก็ร่วมหม้องหัน
ครับ
ค่ะ โอ้สาธุนำพ่อไหวเด้อค่ะเด้อ
อ่าสาธุสาธุครับเด้ออาจารย์นะครับ
สาธุ
ค่ะ
เด้อนี่ เออ อันนี้ของพ่อไสว
ครับ
อันนี้เลขบ่นี่
ค่ะ
เลข
พ่อไสวมี
เออ อืม
ค่ะ เอา
เออ อ่า ร่วมช่วยพระอาจารย์เพิ่น
ให้อาจารย์ยกยกให้เบิ่งนำแหน่ค่ะ
อืม
ค่ะ พ่อไสวเพิ่นก็ร่วมอนุโมทนานำแล้วก็
อืม เพราะว่าสายบุญอยู่แล้วจะเก็ดบุญนะครับ
โอ้สาธุครับสาธุครับ
ค่ะ
FC
เลขเด้อค่ะ FC
อนุโมทนาสาธุไปกับปอสวัยนะครับเด้อ FC ครับ
สาธุ สาธุ
สามเจ็ดเก้านะครับเนาะครับ
สาธุครับ
มีโอกาสเฮ็ดโลดครับ บ่ว่าสิเป็นบุญน้อยบุญใหญ่ มันอานิสงส์มันหนุนเรา ผู้ลางคนว่า อ่า เห็นหมู่ถูกก็คือซื้อบ่ถูกนำหมู่ก็คือ มีแต่อยากได้ แต่ว่าต้องเฮ็ดก่อน ต้องสร้างก่อนมีน้อยมีหลายให้สร้างก่อน
อืม
ให้ฝึกสละ อื้อ ฝึกเอาบุญเอาทานก่อน
ครับผม
หั้นนะ เราจั่งสิได้ บัดนี้เรามาเฮ็ดบุญนำหมู่เนี่ย อานิสงส์หลายหลายกันเนี่ย เกิดเจ้าของดวงบ่ดี ดวงผู้อื่นเพิ่นดี เพิ่นก็สามารถหนุนเราได้ เอ้อ เป็นวาระบุญเดียวกัน
แม่น
กัปเดียวกัน
ครับ
ครับ
เพิ่นว่า
สาธุครับ
นั่นล่ะ มันก็หนุนเราได้
อืม
ดึงเราขึ้นได้ สามารถมีโชคนำกันได้ซี้นะ
ครับ
ค่ะแม่น
มันเป็นจั่งซั้น
สาธุสาธุครับ
คันซั้นเพิ่นจั่งว่าเฮ็ดบุญน่ะ เพิ่นเป็นลักษณะนั้น เอาล่ะบ่ จบแล้วบ่
ค่ะ
อืม นะ อันนี้ก็คือเป็นการเฮาสิสร้างบุญเนาะครับเนาะพอเว้าเรื่องบุญปุ๊บพอสวยก็คิดทันทีเลยเอาทันทีแล้วครับออกก่อนหมู่เลยครับ FC ครับเอาให้อนุโมทนาสาธุไปพร้อมกับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ
อืม
FC ครับอ่าสำหรับคลิป
สาธุสาธุ
นี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ